Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ ผมจตุพลผู้จัดการฝ่ายขาย Deepal Maxtech สาขาอุดรธานี ขออนุญาตมา แนะนำวิธีใช้ S ศูนย์ ห้า ใน อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่ สิบหก จตุพลจะมาหมายถึงตัวด้านล่างด้านนี้ครับ ทั้งแถบทั้งชุดนี้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะไม่ได้อธิบายว่าใช้อย่างไร แต่ว่าจตุพลจะมาแนะนำว่าลูกค้าอยากใช้อะไรบ้างอยู่ในเงื่อนไขตรงด้านนี้ เราจะมาเริ่มการตั้งค่าด้วยการกดค้างที่ไอคอนใดไอคอนหนึ่ง เช่นผมกดค้างที่มุมด้านนี้นะครับ เป็นไล่ฝ้าหลังค้างแบบนี้ เขาจะขึ้น pop-up แบบนี้ครับ อธิบายอย่างง่ายครับ ด้านบนหมายถึงเราใช้อยู่แล้ว ถ้าไม่มีเครื่องหมายบวก เราใช้อยู่แล้วก็คือเราตั้งค่าไว้ด้านล่างอยู่แล้ว เช่น ที่นั่งคนขับ เราตั้งค่าไว้อยู่แล้วในด้านนี้ ดังนั้นที่มีเครื่องหมายบวกในแถวบนครับ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเอามาเพิ่ม และเปลี่ยนตำแหน่งกับด้านล่างได้ เดี๋ยวไปมุมกว้างกันเลยนะครับ สมมุติครับ ผมลบไล่ฝ้าหลังออกแบบนี้ ตัวไล่ฝ้าหลังจะถูกเด้งมาในสัญลักษณ์บวกตรงด้านนี้ เพื่อที่จะเตรียมเซตเข้ามาไว้ด้านล่าง ผมลบตัวระบบ Air Auto ออก ระบบปรับอากาศออโต้เป็นเครื่องหมายบวกขึ้นมาด้านบนแล้วเรียบร้อยครับ ผมลบการปรับเบาะเป่าอุ่นร้อนอุ่นเย็นของผู้โดยสาร และผมลบของผู้ขับขี่ออก จะเป็นช่องว่างแบบนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันครับที่เราคุ้นเคยคือแถวด้านบนตรงนี้ เราสามารถเลือกแอปพลิเคชันที่มีให้สำหรับตัวของตัวรถได้นะครับ โดยที่หมายถึงว่าตัวฟังเพลง ระบบนำทาง t e s e n Way หรือ Apple CarPlay หรือฟีเจอร์ลับ หรือศูนย์เกม เอาลงมาไว้ด้านล่างตรงนี้ได้ โดยการเพียงแค่เรากดบวกครับ เช่นผมเลือกเป็นศูนย์เกมนะครับ ศูนย์เกมมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว แต่ไม่สะดวกมืออยากย้ายตำแหน่งกดค้างนะครับ มาในช่องสี่เหลี่ยมไหนก็ได้ที่เราอยากให้มาอยู่แบบนี้ครับ แบบนี้ ใช้ง่ายๆครับ แต่วันใดวันหนึ่งเรายังไม่รู้ครับว่าเราอยากจะใช้แอปตัวไหนที่ใช้บ่อยๆ เช่นผมเปรียบเทียบครับ ลูกค้าอยากเล่น YouTube ผ่าน t e s e n Way โดยที่เราเชื่อมต่อสามารถดูคลิปวิดีโอการเชื่อมต่อในช่องของจตุพลได้นะครับ ในใน อี พี ที่จะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่า หรือว่าการเปิด YouTube ผ่าน t e s e n Way ตัวด้านนี้น่าจะเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะครับ เราเอาออกแบบนี้เราเอา t e s e n Way เข้าครับ มาอยู่ด้านนี้ในการใช้บ่อยๆ หรือเราอยากจะย้ายกดค้างนะครับ เลื่อนมาไว้ในสิ่งที่ต้องการด้านนี้ ที่เหลือผมอยากให้เบาะยังอยู่ครับ การปรับปรับเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นเพิ่มเข้าไปครับ และก็เพิ่ม ทุกอย่างจะถูกจัดวางตำแหน่งเป็นแบบนี้ เราสามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับ ยังเหลือช่องว่างอีกช่องหนึ่งจตุพลขออนุญาตเลือกเป็น ผมชอบเกี่ยวกับเรื่องของ Entertainment ผมเลือก Spotify เข้ามานะครับ มาอยู่ในตำแหน่ง พอเราจัดตำแหน่งครบเสร็จแล้วในการใช้งานก็กดเสร็จครับ เรียบร้อยครับ ทุกอย่างที่เราเซตอยู่ด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าใช้ S ศูนย์ ห้า หรือ S ศูนย์ ห้า ใน Ep ที่ สิบหก นะครับ แต่ถ้าจตุพลอัดวิดีโอผิดพลาด แสดงว่าจะเป็น Ep ที่ สิบเจ็ด หรือเปล่า ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยนะครับจตุพลจะนำอัปเดตการใช้งานหรือปัญหาต่างๆ และ ให้คุณลูกค้าได้รู้วิธีใช้ได้อย่างเต็มที่และรวมถึงคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ จะรู้ว่า S ศูนย์ ห้า พร้อมกับการใช้งานเป็นอย่างมากเลยครับจตุพลขอขอบพระคุณและขอฝากสาขา Deepal Maxtech Udon ธานีด้วยครับ สวัสดีครับ